ไอ้ยยยยาไอ้ยยยยาไอ้ยยยยไอ้ยยยยามาเร็วเร็วน้องมาวันนี้ฟาฟาจะมากับใครแรบเบิลแรบบี้กระต่ายหวานใจแคทโตนั่นไงแมวจอมขี้เศร้า
พร้อมกับลุงโกโก้
ป้าแมงโก้ผู้ให้ร่มเงาหนูหนูน้องน้องมามาดูฟาฟาหันสาพาเพลินฟาฟา ฟาฟา อยากชวนเชิญดูกันให้เพลิน ให้หนูเป็นเด็กดี
วันนี้เสนอตอน เขาของใคร
สวัสดีทุกคน
สวัสดีฟาฟา
สวัสดี
แหม วันนี้เด็กๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะจ๊ะ ว่าแต่ว่ากำลังมุงดูอะไรกันอยู่เหรอ
หืมอ้า เฮ้ยหืม ชุดแฟนซีของพ่อแคทโต้ค่ะ อ้าเฮ้ย
นี่นี่นี่ว่าแต่ว่าเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าเขาที่ฟาฟาใส่อยู่น่ะเป็นเขาของตัวอะไร
เอ๊ะ
เอ๊ะ อืม ไก่
แต่ที่อยู่บนหัวของไก่น่ะเรียกว่าหงอนไก่จ้าแรปโป้ยังไม่ใช่เขาและเขาจะต้องมีสองอันด้วยนะ
อืมช้าง
อันนั้นน่ะเรียกว่างาจ้าไม่ใช่เขาหรอกนะเขาจะขึ้นอยู่บนหัวของสัตว์นะจ๊ะ
อ๋อ ยีราฟ
อืมยีราฟก็มีเขานะจ๊ะแต่หน้าตาของเขามัน ไม่ค่อยเหมือนกับเขานี้เท่าไหร่เลยนะ
ฮะ รู้แล้วรู้แล้วมันคือเขาของเจ้านี่ค่ะ
อ๋อ
อืมใช่แล้วจ้าเด็กๆเจ้านี่ก็คือ กวางยังไงล่ะจ๊ะฟาฟา
กวางอืม แล้วอันนี้ล่ะอันนี้
อืม ควาย
จริงด้วยสิควายก็มีเขา แล้วเด็กๆว่าอันนี้ใช่เขาควายไหมเอ่ย
อื
อืม
ม
ฮ่า
ฮ่า
อืมใช่แล้วจ้ะฟาฟาเขาที่แรบบี้ใส่อยู่น่ะก็คือเขาของเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละ
ฮ่า
ว่าแต่ว่าฟาฟารู้หรือเปล่าจ๊ะว่าที่ฟาฟาพามาน่ะเขาเรียกว่าตัวอะไร
อืม
เขาเรียกว่า แพะจ้า
หืม แพะ แพะ สวัสดีครับคุณแพะ
แบ๊ะ แบ๊ะ
อ่าแคทโต้เอาเขาอีกอันมาใส่แล้วไหนทุกคนลองทายสิว่าคราวนี้เป็นเขาของใคร
สิงโต
นั่นเป็นแผงคอของสิงโตจ้าหรือก็คือขนนะจ๊ะไม่ใช่เขาหรอกจ้า
อืม รู้ครับ
อ่านี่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 วัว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 กระทิง
ถูกต้องแล้วจ้าแรบโบ เจ้าเขาเนี่ยก็คือเขาของวัวกระทิงนั่นเองรู้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยเป็นอาวุธที่ร้ายแรงของเจ้าวัวกระทิงเลยนะ
นี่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 อ่ะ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 
โอ๊ ยเจ็บเจ็บจังโอ๊ ย โอ๊ย
อ้าวแคทโต้อย่าแกล้งคนอื่นอย่างนี้สิจ๊ะ
โอ๊ยไม่เอา
แบะ แบะ แบะอ้า อ้า อ้า อ้า
เฮ้ยเนี่ยแหละนะมัวแต่แกล้งคนอื่นเขาดีนัก ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นมันก็ถึงตัวอย่างเงี้ยแหละจ้ะ คุณหนูๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะจ๊ะ และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ